สองวันครับจะถึงวันกดบัตรแล้วครับขายเลยครับคอนเสิร์ตก็นุ่นนิวฟร์สคอนเสิร์ต dream catcher ครับก็เป็นคอนเสิร์ตเต็มตัวไปทางการครั้งแรกของนุนิวเลยครับซึ่งจะเปิดขายบัตรในวันที่22มิถุนายนครับก็คอนเสิร์ตเนี่ยจะจัดทั้งหมด2วันครับคือวันที่10กับส mm ิเ็สิงหาคมครับที่ impact arena เมืองทองธาน,นีส่วน เรื่องวันที่ขายบัตรก็จะเป็นวันที่22มิถุานารอบแรกสําหรับวันที่10สิงหาก,ก็จะเปิดขายตอนเที่ยงตรงครับส่วนสําหรับรอบวันที่11สิงหาก,ก็จะเปิดขายตอน4โมงเย็นค่ะเท่ากับว่าวันที่22นี้เราจะต้องลุ้นกัน2รอบเลยครับความพร้อมก่อนที่จะไปถึงนจดบัตรตอนนี้ความพร้อ,อ,อมของเราในเรื่องของการเตรียมไบ้างคะก็ตอนนี้ ตื่นเต้นครับอยู่ในช่วงกำลังตื่นเต้นและกำลังจะเข้าสู่ช่วงออฝึกซ้อมอย่างจริงจังครับช่วงนี้ก็เพิ่งเพิ่งคุยกันถึงเรื่องเ,ออเพลงลิสต์เพลงกันเสร็จครบเรียบร้อยไม่นานครับก็ลิสต์เพลงเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เห็นแบบเห็นหมดแล้วครับว่าเราจะต้องร้องต้องเต้นต้องโชว์เพลงอะไรบ้างตอนนี้ก็กำลังรีบจำเนื้อเพลงอยู่ครับเพราะว่าเพลงเยอะเยอะพอสมควรเลยครับแล้วก็มีเพลงภาษาต่างประเทศด้วยครับ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องเพลงเห็นมีประกาศเงาของเกสไปแล้วหลายคนเลยเออยังไงบ้างคะจบหมดหรือยังจบหมดหรือ,อยังแหะครับก็ตอนนี้ประกาศเกสป,ประมาณ3ท่านแล้วใช่ก็เห็นมีแฟนๆเดาม,มาว่า<บ>มีคุณคุณค,ณค,ณคะมีเดามาบ้างแล้วถูกไหมย,ยังไม่บอกครับ <c oughs> <laughs> ยังไม่เฉลยว่าถูกหรือไม่อาจจะผิดก็ได้นะใครจะรู้ครับก็ส่วนของเกสก็เกสจะละท่านบอกเลยครับว่า นุ้นิวแบบเลือกด้วยตัวเองเลยแต่ละท่านคือเป็นคนที่นุ้นิวเลิฟทั้งนั้นเลยครับเป็นแบบศิลปินบางคนก็บางท่านเป็นแบบศิลปินในตำนานเลยก็มีครับใช่ส่วนใหญ่จะเเกสที่เลือกมาคือตั้งใจเลือกมากๆตั้งใจเลือกให้เหมาะกับพาร์ทนั้นๆพาร์ตต่างๆของคอนเสิร์ตแล้วก็เหมาะกับแนวเพลงที่ผมชอบด้วยครับ Premises, มีครับมีแน่นอนเลยครับหนึ่งวันจะมีเกสกี่ท่านทุกคนต้องรอรอดูครับแต่ว่าใน2วันของคอนเสิร์ตเกสมีท่านที่ไม่ซ้ำกันด้วยเหมือนกันครับเห็นเห็นบางคนเดาว่าเงาเนาะมีคนใกล้ตัวจะมีแบบเซอร์ไพรส์ไม่เลยสำหรับเกสเซอร์ไพรส์เลยเหรอครับก็ ที่เซอร์ไพรส์เลยมีครับมีเหมือนกันมีที่เซอร์อินเตอร์เนชั่นแนลหรอคะอินเตอร์เนชั่นแนลไหมต้องรอดูครับ <laughs> <laughs> ยังเฉลยไม่ได้ครับ <laughs> <laughs> แต่ว่าเซอร์ไพรส์ทุกคนแบบคาดไม่ถึงแน่นอนครับว่าอุ๊ยมาคอนเสิร์ตนี้ของลุนิวด้วยหรอ <c oughs> อย่างนี้ครับขึ้นมาต้องแบบตกใจเลย <c oughs> ใช่ครับค้าไม่ถึงเพราะว่ามันเข้มคิดว่ามีบางท่านที่อาจจะแบบเอ,เอ๊ะอาจจะมีอยู่ในใจอยู่แล้วแต่บางท่านคือไม่อยู่ในใจแน่นอนครับและแล้วอย่างคนที่สุดท้ายที่แบบโอ้โหแบบคาดไม่ถึงเลยมีแว่วๆจะมีใครแพ้ทายถูกอืมไม่บอกดีกว่าครับ <c oughs> <c oughs> ต,ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับเ,เราเลือกจาก ก็จริงๆแล้วในคอนเสิร์ตเนี่ยจะมีอยู่หลายพาร์ทซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับว่าคอนเสิร์ตหนึ่งก็ต้องแบบมีทั้งร้องเต้นมีแบบอาจจะมีคิ้วๆบ้างมีแบบหลายๆรูปแบบซึ่งเกสแต่ละท่านก็คัดเลือกมาตามพาร์ทที่มีอยู่ในคอนเสิร์ตนั้นเลยครับซึ่งในคอนเสิร์ตมีมีค่อนข้างหลายพาร์ทด้วยเกสก็ใช้ก็มีหลายท่านครับ มีฝันคนในชีวิตจริงอะไรหรือเนี่ถ้าคนในชีวิตจริงก็มีอยู่แล้วนี่ครับแต่ว่าคนในคนในฝันก็มีแต่ว่าจะเป็นฝันแบบไหนครับอาจจะเป็นฝันร้ายก็ได้ฝันร้ายอันนี้คือมเกิแอสที่เชิญมาสำหรับฝันร้ายเกร์สที่เชิญมาต้องรู้สึกยังไงเม่มาแปลในฝันร้ายแต่อาจจะไม่อยู่ในฝันร้ายครับอยู่ในฝันพาร์ทอื่นครับอยากเล่าคอนเซสร็จ เราจะเอาจากความฝันแล้วมาขึ้นสเตจอะไรอย่างเงี้ยบ้างก็จริงๆแล้วคอนเซปต์เนี้ยมันเริ่มจากการที่ผมหาว่าแบบคอนเสิร์ตเนี้ยครั้งแรกของผมมันควรจะเป็นคอนเสิร์ตคอนเซปต์อะไรดีอยากให้เป็นคอนเซปต์ที่แบบคนเข้าถึงง่ายด้วยแล้วก็นึกไปถึงคำว่าดรีมครับรู้สึกว่าคำนี้มันปุดเข้ามาในหัวเป็นดรีมความฝันซึ่งผมรู้สึกว่าความฝันน่ะมัน วีเลตกับคนทุกคนได้หมดเลยเพราะว่าทุกคนร้วนมีความฝันอยู่แล้วอาจจะหมายถึงแบบฝันตอนที่เรานอนหลับฝันไปทํานูน่ทนทํานี่บินได้หรือว่าฝันแบบอลังการเลยหรือว่าจะหมายถึงความฝันที่เด็กคนนึงอะ่ะมีความฝันอยากจะทําความฝันนั้นให้เป็นจริงซึ่งของผมก็จะเป็นเหมือนการรวมเอาทั้งสองอย่างนี้มารวมกันเลยเพราะว่าการมีคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตเดียวครั้งแรกก็เป็นความฝันของผมเหมือนกันแล้วซึ่ง ในทีมคอนเสิร์ตในคอนอย่างนี้ก็จะมีแบบฝันหลายพาร์ตบางพาร์ทอาจจะแบบห้อยโหนลงมาด้วยอะ,อะไรอย่างนี้ครับคอนเสิร์ตใหญ่คือใหญ่มากเลยทิ้งแผงละสองวันด้วยครั้งแรกอันนี้คือเป็นฝันที่ใหญ่แค่ไหนสรัครนิวที่ในที่สุดฝันจะเปใช้ใหญ่มากเลยครับแบบไม่คิดว่าภายในระยะเวลาแค่จริงๆผมเพิ่งเข้าวงการมาแค่3 สามปีกว,กว่าเองแล้วก็เพิ่งทำงานเริ่มทำงานจริงจังประมาณ2ปีนิดๆครับซึ่งถือว่าเร็ว,เร,วเร็วมากๆสำหรับผมเลยที่แบบอุย้ยอยู่ดีๆก็มีโอกาสได้ขึ้นคอนเสิร์ตเดี่ยวที่ IMPACT เลยซึ่งการขึ้นคอนเสิร์ตที่ IMPACT ผมคิดว่าเป็นแบบเป็นโกลที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่สำหรับศิลปินหลายๆท่านมากๆเลยครับและในวันนี้เรา ได้รับโอกาสจากาทางค่ายด้วยทาง DM d ดีย m d m u s i c ทางค่ายดูมันดีครับก็จะทําให้เต็มที่ผมก็ยังไม่รู้ว่าในวันนั้นนะเราจะทำออกมาได้เป็นยังไงแต่ว่าสําหรับวันนี้จะตั้งใจฝึกซ้อมให้เต็มที่เพื่อไม่ให้เพื่นแฟนหรือว่าคนที่มาดูคอนเสิร์ตเขารู้สึกว่าไม่คุ้มค่าบาทเลยหรือว่าผิดหวังอย่างี้ครับก็จะทำให้เต็มที่เลย อยากให้มาฝันมาร่วมฝันแบบนี้เออแฟนเนาะที่แบบเดี๋ยวจะต้องมาร่วมเขาเรียกว่าอะไรนะแย้มชิงจะมาร่วมฝันกันนุ่นนิวแล้วก็อยากจะเป็นกําลังใจให้แฟนๆครับแล้วก็อยากบอกทุกคนว่าใครที่กําลังเตรียมตัวกดบัตรคอนเสิร์ตนุ่นนิวอยู่นะครับขอให้กดได้ตามที่หวังทุกท่านเลยครับแล้วเรามาเข้าไปสู่ความฝันอันสวยงาม และไม่สวยงามด้วยกันในคอนเสิร์ตนู้นนิวครับครั้งแรกพร้อมกันก็โอ้ยพอเลยครับขอให้ทุกคนกดได้นาะเพียงเพียงครับม,ม,ม,มีมีสักนวลมีสักข <c oughs> ่าวเหรเห็นแบบว่าหลายๆคนเริ่มไปแบบมูลแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ากลัวจะไม่ได้จริงๆทางค่ายมีการโปรโมทแบบว่าลิสต์ลิสต์มาเลยนะคะว่าเป็นให้ไปมูที่ไหนบ้างาะะวัดไหนบ้างก็ แล้วแต่คนสัทธาเลยครับบางคนอาจจะไม่ใช่ใส่มูแต่ไม่ใช่ใส่มูก็กดได้เหมือนกันครับก็ผมกเ็เข้าใจนะเข้าใจแฟนๆว่าโมเมนต์การกดบัตรมันเครียดเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดผมเป็นผมมันก็มีไอดอลอยู่แล้วแหล,ละมีศิลปินที่เราอยากจะไปดูคอนเสิร์ตด้วยแล้วถ้าเราอยู่ในวินาทีที่เราต้องมานั่งกดบัตรด้วยอย่างเงี้ยเราก็เครียดเหมือนกันถ้ามันไม่ได้แล้วจะทำยังไงล่ะเราก็จะไม่ได้ไปดู่ะ ก็บอกแฟนๆว่าอย่าเครียดมากนะครับถ้าเกิดได้ก็ยินดีด้วยแต่ถ้าไม่ได้ยังมีแบบไลฟ์สตรีมนะแต่ก็ขอให้ได้ทุกคนครับแลวก็จะเพิ่มอีกรอบหนึ่ง <c oughs> เพิ่มอีกเป็น3 <c oughs> รอบเหรอครับจะมีใครมาดูไหมครับสมมติว่าแบบโซเอาภายในด๊ดๆหลักวิาทีอะไรนี้เลยยจะทำอะไรจะโอ้ยจะทำอะไรลหรอครับอันนี้คิดอืจะโซเอา ถ้าโซโอุย้ยไม่ได้คิดเผื่อไว้เลยอย่าง <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันจะ,นะมนผมไม่รู้ว่าจะโซเอาแพ้ในกี่วันอ่ะแต่ถ้าไม,ไ,มไม่น่าจะเป็นหลวาวันนะไม่ว่าจะเป็นกี่วิหรือกี่นาทีอ,าอุย้ยมันมันจะขนาดนั้นเลยเหรอครับผมว่าวันหนึ่งอ่ะไม่ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ถ้าหมดก็จะดีใจมากครับแต่ถ้าไม่หมดถ้าหมด ก็จะกรี๊ดครับกรี๊ดเลยกรี๊ดอยู่คนเดียวครับแต่ไม่ได้กรี๊ดให้คนอื่นดูนะผมต้องกรี๊ดลงโซเชียลมัมอุ้ยแต่ก็ถ้ามันหมดเร็วก็จะดีใจครับได้ความดีใจทุกคนจะได้เห็นความดีใจของรู่นิวครับแล้วมีแบบคนใกล้ตัวที่เขาบอกว่า ใช่นะครับอ๋อคนใกล้ตัวตว <ผม S 1> จะไปไส่วนใหญ่คนใกล้ตัวก็ได <c oughs> ้ไปฟรีอยู่แล้วนะครับคนใกล้ตัว <c oughs> คนไหนนะถ้าคนนั้นก็เขาเปสปอนเซอร์อยู่แล้วครับ เขาไม่น่าจะต้องแยกเขาไม่ต้องแยกครับใช่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ก็ตามเขาก็ได้บัตรอยู่ดีครับไม่ต้องมีบัตรด้วยครับเพราะว่าเขาต้องมาขึ้นเวทีกับผมครับยเลอแล้วหรอทุกคนก็น่าจะรู้ทุกคลิก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละครับใช่ครับคนนี้จีบนานไหมล่ะครับก็จริงๆเคสท่านนี้เขาเอยปากบอกว่าจริงๆแล้วเขาเอ่ อยากนั่งดูครับ oh. จริงเขาบอกว่าอยากนั่งดูมากกว่าครับจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาขึ้นเวทีด้วยมาเป็นเกสด้วยอย่างเงี้ยครับเขาจะไม่ได้เก็บเมมโมรี oh. เก็บความทรงจําทั้งหมดทั้งคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยครับเพราะว่าถ้าเป็นเกสก็ต้องมาเตรียมตัวอยู่ข้างหลังด้วยการก็จะไม่ได้เห็นแบบภาพรวมท่านี้ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเขาอยากเป็นคนนั่งดูครับ oh. แต่ว่าเ oh. วนนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ ขึ้นเอาไว้ไฟขึ้นเวทีแหละครับก็ถ้าทําทมาก็จะอึ้งครับจะอึ้งเลยแค่อึ้งเลยครับแค่อึ้ง <c oughs> ่อ <c oughs> โอเคไม่ไหนก็อีก2วันเนาะมาแบบถึงวันที่เขาเรียกว่าเราจะต้องแย่งชิบเปนแน่งสมมติว่าอ่าห ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกคิดไม่ผิดครับสําหรับคนที่จะมานะครับคิดไม่ผิดเลยครับเพราะว่าคุ้มแน่นอนไม่เสียดายค่าบัตรแน่นอนครับสุดท้ายแล้วคะเชิญชวนอีกสักรอบแล้วกันค่ะเพราะว่าอีก2วันขดบัตแล้วก็ 10. บกับสิบเอนาะมาเจอกันที่ค้อเสร์จสิบกับสิบเอ็ดซิงค์ค่ครับก็ ขอเชิญชวนอีกรอบหนึ่งนะครับก็นุนิวฟิร์สคอนเสิร์ตดีมแคทเชอร์นะครับจะจัดขึ้นในวันที่10-11กสิงหาคมนะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีจัดทั้งหมด2รอบครับ2วันครับแล้วก็จะเ,เริ่มกดบัตรวันที่22มิถุนายนนี้สำหรับรอบแรกนะครับวันที่10สิงหาคมจะกดเวลาเที่ยงตรงครับส่วนรอบที่2วันที่11สิงหาคมจะกดเวลา4โมงเย็นครับองวันที่22มิถุนายนนะเหลือเวลาแค่ สองวันเท่านั้นครับก็จะเริ่มกดบัตรแล้วอยากชวนทุกคนมาดูคอนเสิร์ตนี้เยอะๆนะคะเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของนุนนิวด้วยก็จะทำให้เต็มที่เลยครับแล้วก็รับรองว่ายิ่งใหญ่อลังการแน่นอนมีแนวเพลงที่ทุกคนชื่นชอบเยอะแยะมากมายแน่นอนครับลิสเพลงที่ลิสต์มาก็มีความหลากหลายมีความแตกต่างกันด้วยครับไม่จำเจนแน่นอนครับแล้วก็ใน2วันเนี่ยมีเกสที่ไม่ซ้ำด้วยแล้วก็เพลงที่ไม่ซ้ำอยู่เยอะพอสมควรเลยครับบอกเลยว่า พลาดไม่ได้ทั้งสองวันเลยครับส okay. ุดท้ายขอท้าความฝันของนิดหนึหน่อยค่ะถ้าความฝัน,น,นฝล่ะครับเอาแบบยิ่งใหญ่ไหมครับยิ่งใหญ่เลยล่ะครับถ้าความฝันแบบยิ่งใหญ่ขนาดไหนยิง <laughs> ย่งใหญ่สำหรับ,บคอนเสิร์ตแรกของคุณเนานะโอ้ยค <c oughs> วามฝันปกติเขาก็จะนอนฝันอย่างนี้ใช่ไหมรับอืมอ ฝันแบบยิ่งใหญ่อย่างนี้ไหมครับ, okay, <laughs> บ,บนอนแล้วก็ฝัน <Okay. S 1> มือ <laughs> คนดูเขาจะงงไหมครับว่าผมทำท่าอ,าาไาไอ,ไอะไรน,นี่น่า okay, ขึ้นใจครับ